โชเฟอร์ช้อปปิ้งเหรอช้อปปิ้ง
Nix Shopping.
<laughs> นิกช้อปปิ้ง not สนุกช้อปปิ้ง not สนุก
Hier war eure Wassermelone.
นี่สวัสสวัสดีจ้า มาแล้วจ้า มาแล้วจ้าเพื่อนๆ วันนี้ไม่ได้ไปช้อปปิ้งนะคะแต่ขับรถเที่ยว ไปหาเพื่อนฝรั่ง ไม่รู้ว่าเขาอยู่หรือเปล่า แต่ก็ไปเฉยๆ ไปทางอีกทางหนึ่งฝรั่งที่เขามาอยู่นี่เป็นปีอะเนาะไม่ใช่เพื่อนหรอกก็คือคนรู้จักกันนะเนาะไม่รู้ว่าเขาอยู่หรือไม่อยู่ไม่รู้นะ แต่ว่าเขามีร้านเอ่อร้านของชำอะนะ เมียเขาอยู่อีกร้านเมียเขาอยู่ที่ร้านผัวเขาอยู่ที่บ้านน่ะ ดูก่อน ปีมาก็ไปดูไปปีละครั้งเนอะนี่ถนนหนทางนะคะ อันนี้ไปทางเอ่อบัวเชษบัวเชษสุรินทร์ไปทางนู้นน่ะ แต่อยู่ไม่อยู่ไม่ห่างจากบ้านยายหรอกประมาณเท่าไหร่อะยี่สิบกิโลเมตรได้หรือเปล่าไม่รู้นะ อันนี้ก็จะไปผ่านวัดหลวงปู่สวงไพรพัฒนานะคะนี่อยู่ข้างหน้า ห่างจากบ้านยายหกกิโลเมตร วัดหลวงปู่สวง ไปช่องสงำนะคะ เนี่ย ประมาณสิบแปดกิโลเมตร แต่ยายไปไม่ถึงยายจะเลี้ยวขวาข้างหน้า ถ้าตรงไปก็ไปช่องสงำเลยแฟนยายเวลา บางทีถ้าไม่ได้ไปเที่ยวก็ไปต่อวีซ่าตรงนี้แหละ ใกล้ๆเนี่ย ถนนหนทางเขตชายแดน ไทยกัมพูชานะคะ เนี่ยชอบมาบลูเมนชื่อนะดอกสวย ดอกไม้สวยนะดอกเนี่ยสวยจังอู้เชิญบลูเมนโอ้ยชนายเดนอันบอยเมอร์เวกเวียดโฮเลนซูเคนปอยเฟียเชิญโอ้ Zurück was sen am Straße geflanzt, aber nicht nicht geblüht hier blüht sei wo wir da suchen diese Blumen pflanzen mal schön หาต้นอย่างนี้ไปปลูกดีกว่าต้นไม้ดอกไม้เนี่ยในบ้านสวย เนี่ยจะเลี้ยวตรงนี้นะคะช่องสงำแต่ไม่ได้ไปนะเลี้ยวตรงนี้ อันนี้ถนนนี้ถ้าตรงไปเรื่อยๆก็จะไป เอ่อ อีกอันหนึ่ง เขตชายแดนช่องเอ่อสังไอช่องจอม อยู่ในสุรินทร์ หนูอยู่ในจังหวัดสุรินทร์เนาะที่ยายไปวันนั้นน่ะนะที่ของของเยอะๆอ่ะนะตรงนั้นอ่ะ เขตชายแดนช่องจอม ที่ตรงไปเมื่อกี้ช่องสงามไม่ค่อยมีของขาย ที่ยายไปวันนั้น ไปกับจินตราวันนั้นนะนะ
Ich hab Hunger, hm?
นี่จะไปตรงเนี้ย จริงๆมันไปทางตรงนู่นแต่ยายจำทางไม่ได้ส่วนมากก็จะไปแต่ตรงนี้ ไปทางตรงนี้ในหมู่บ้านอ่ะ จริงๆมันนู่นไปทางตรงไปทางนู่น จำจำหมู่บ้านไม่ได้แต่ว่าจำทางได้จำชื่อหมู่บ้านไม่ได้ Diese Blumen suchen die schön.
Hm.
Wo die wir pflanzen อุ้ยสวยดอกอะไรอันเนี้ย Ich glaube Nachbar hat eine, ich habe gesehen.
Ja.
Und Finnland. Aber letztes Jahr, jetzt schon weg oder was nicht gesehen, Nachbar. Vielleicht machen wir was, dann schneiden. Letztes Jahr ich habe gesehen. Und Finnland auch. เขียวสวยเนาะ ถ่ายถ่ายฝากเอ่อคนเมืองนอกได้แหละ ญาติญาติอืม ในนี้ในซอยข้างหน้านะตรงนี้ มีฝรั่งอยู่ในนี้คนหนึ่งแต่ว่าไม่ไปหรอกเนี่ยซอยข้างหน้า แต่เราตรงเนี่ยอยู่ในซอยเนี่ย แต่เราไม่ไปเราจะไปตรงไป ตรงนี้ก็บ้านฝรั่งนะ แต่ไม่ถูกกัน
Was macht der hier, der Norweger?
เนี่ย เนี่ยบ้านหลังนั้นนะ
Hm?
ไว้นี่
Sieht man nichts.
ไม่ ไม่ถูกกันกับแฟนยายเขายังเด็กอยู่ตอนเขาไปบ้านขึ้นบ้านใหม่ยายนั่นแหละ ไปขึ้นบ้านใหม่แล้วเขาเมา แล้วเขาพูดไม่ดี <laughs> แต่ว่าเขาก็ไม่ค่อยได้มาหรอกเพื่อนๆไปไปมามาอยู่เลยแหละไม่ค่อยได้เจอกัน ไปมาไม่ตรงกัน แต่ว่าคนที่เขาอยู่นี่ตลอดก็ จะรู้จักจะไปหาอยู่แฟนยายมาก็ไปหาปีละครั้ง แต่บางคนที่ไปไปมามาเราก็ไม่รู้เขามาช่วงไหนอะไรอย่างเงี้ยเนาะอ่า บางคนเขาทำงานเขาไม่ได้มาแบบยายยายมาแบบเออ ช่วงหน้าหนาวเราก็มาอะไรเงี้ยเพราะว่าเราไม่ได้ทำงานแต่คนทำงานเขาต้องแบบ ต้องรอดูวันหยุดอะไรเงี้ยเขาถึงมาได้ นี่ พาชมถนนหนทางขับรถพาชมบรรยากาศเขตชายแดนนะ เขตชายแดนไทยกัมพูชาเขต ชายแดน อะไรนะศรีสะเกษสุรินทร์ <laughs> อุ้ยสวยนะวิวสวยมากเลยนี่โอ้ย ภาพสวยจังเลย เนี่ยแบบนี้ฝรั่งชอบฝรั่งเมืองนอกเห็นต้นเมื่อกี้ต้นมะพร้าวเนาะ สวยๆ เนี่ย มาที่ไรแฟนยายจะพูดถึงแถวแถวนี้ทุกทีเลยสมัยก่อนไม่มีรถนะใหม่ๆ แกมาแล้วแบบ ไม่มีเพื่อนคุยอะนะ ได้ยินว่ามีฝรั่งเขาพูดต่อๆกันเนี่ยฝรั่งคนเนี่ยน่ะ ที่จะไปหา แกขี่จักรยานไปนะแฟนยายเนี่ยแถวนี้ยังไม่ใช่ถนนลาดยางนะมันเป็นถนนแบบ ดินทรายอะนะเป็นเป็นเออเป็นดินอยู่นะ <laughs> แกขี่จักรยานมา ไปหาเขาไปถามเขาไปทั่วเราฝรั่ง เออแถวไหนมีฝรั่งอยู่อะไรเงี้ยบ้านฝรั่งเพราะว่าคุยกันไปโอ้บ้านนี้บ้านโน้นมีฝรั่งอยู่อะไรเงี้ยเออบ้านเมื่อกี้ที่ยายชี้บอกไม่ใช่ว่าอีกหมู่บ้านหนึ่งนะ ที่ว่าไม่ใช่ทะเลาะกันนะอีกคนหนึ่งเขาก็ไปหาและคนไปหาคนนั้นเขาก็บอกเออทางโน้นมีฝรั่งอีกเขาก็ไปอีก ขี่รถจักรยานไป <laughs> ดินทรายนะคิดดูอ่ะ เออ น่าจะสิบปีที่แล้ว เออ โอ้สิบกว่าปีแล้วไม่ใช่สิบปีหรอกเพราะว่ายาย ตอนนี้สิบเจ็ดปี นะ สิบสองสิบสามปีที่แล้วน่ะ พยายมาอยู่ยายอยู่กับแฟนยายได้สี่ปีถึงได้ซื้อรถเนาะ ผ่านบ้านเขามาแล้วนะคะแต่ไม่ได้แวะบ้านเขาหรอกไปที่ร้านเขา อืมเชิญเชิญเชิญผมเลย
Schöne Bäume, ja, viele. Da ist mir noch nie so aufgefallen, wie dies
Bei bei Finnland, bei Finnland und Nachbarn letztes Jahr ich habe gesehen.
diesmal. Ja.
ถึงแล้วนะคะ นี่ร้านเขา นี่แต่ก่อนเขาเลี้ยงวัวดูเลิกแล้ว แฟนยายตอนขับรถมาจะมีอะไรเซอร์ไพรส์อีกเนาะตอนแรกร้านเสริมสวย ร้านเสริมสวยแล้วก็ปั๊มน้ำมัน ปั๊มน้ำมันแล้วก็ร้านอาหารตามสั่ง อาหารตามสั่งแล้วก็เลี้ยงหม่อน เลี้ยงหม่อนเสร็จแล้วเนี่ยมาเลี้ยงวัว ขับรถมาแฟนใหญ่บอกว่าเออเขาจะเขาจะเซอร์ไพรส์อะไรอีกเนาะคราวนี้ ยายยายเลยบอกไม่เซอร์ไพรส์หรอกจบที่วัว ตอนแรกเขาทำไม่สวยเลย ทำเป็นไม้ไม้ผลสุดท้าย เมื่อประมาณสองปีที่แล้วทำแบบเนี้ย เป็นเหล็กอย่างเงี้ย เออ หมดเป็นล้านนูนอยู่ด้านนู้น ขายวัวทิ้งหมด ไปขายก๋วยเตี๋ยว <laughs>
Und jetzt?
กลับแล้วเพื่อนๆ เดี๋ยวจะไป แวะไปกินข้าวหน่อย เซไป เลยไปกินข้าวเพื่อนๆ เออ เออเขาขายก๋วยเตี๋ยวอยู่ตรงนั้นแหละ แล้วยายจะถ่ายให้ดู วันนี้ไปกินข้าวก่อน แวะกินก๋วยเตี๋ยว แฟนยายไม่กินนะก๋วยเตี๋ยว อยากอยากไปกินอยู่นะ แต่แฟนยายเขาไม่กินก๋วยเตี๋ยวทำไงดีวะ ซื้อใส่ถุงบ่เดี๋ยวดูก่อนวันหลังค่อยมากิน แต่ไปกินข้าว ที่ยายเคยไปกินอยู่เอ่อริมไอ้นั่นน่ะนะ เนาะ Ecke hier viel Blumen, weiße Blumen.
Ist ja einer, ich sehe niemanden.
ทหาร อันนี้ทางไปช่องสงามนะคะ ไปกินข้าวก่อนเพื่อนๆแล้วค่อยกลับบ้านจะเที่ยงแล้ว ดูบรรยากาศโอ้ยเมื่อวานไปขุดปูเพื่อนๆเอ้ยแดดร้อน แดดร้อนจริงๆ ไปขุดปูได้ยังไง ยายยังงงกับตัวเองเลย <laughs> แบบร้อนมาก ยังว่านะเนาะใส่หมวกใส่เสื้อ มันก็เออบังไปนิดนึง แต่ว่า เกิดถ้าเราไปตากแดดไม่ได้ใส่เสื้อไม่ได้ใส่หมวกมันก็ยิ่งร้อนไปอีกเนาะ ใส่เสื้อแขนยาวใส่หมวกมันก็ได้ช่วยช่วย เป็นร่มให้หน่อยเนาะ โอติไวสเพคาเวต
Dort wo der weiße Pickup.
นี่กิ มีรีสอร์ทตรงนี้นะคะนี่ ร้านอาหารจะเลี้ยวขวานะคะข้างหน้าโน่น ต้นฝนนะ
Mhm.
สวยนะภูเขา นี่ตรงนี้ นี่ นี่นะคะร้านอาหาร พา เอฟ ซี ไปกินข้าวร้านอาหารหาดสุขสำราญ นี่ หาดสุขสำราญ
Gras vergessen zu mähen.
อืม ต้นเมนนัวโฟนะต้นโอเคอู้ สวยนะ ทางเข้าสวนยาง สวยอู้ viel Auto heute Samstag und Mittag auch noch โอ้โอ
Oh oh.
<laughs> วัน โอ
Oh oh, da.
้ ยเยอะมากเลยรถ มัน นี่นะคะเพื่อนๆโอ้โห